ไหม มีเวลาจะคุยไหมครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มีเรื่องจะมาชี้แจงนะครับ
มีครับมีครับ
แล้วก็รบกวนให้คุณเดินหาพื้นที่ส่วนตัวสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นข้อมูลของทางราชการเขานะครับนะ
ครับ
อันนี้คือไม่ทราบว่าคุณทำงานอยู่หรอครับตอนนี้คือเดินออกมาจากที่ทำงานก่อนได้ไหม
ใช่ครับทำงานอยู่
เบื้องต้นขออนุญาตสอบถามนะครับว่าคุณพิพัฒน์พงศ์รู้จักกับนายวรัตพลวรัตวรกุลมาก่อนไหม
อ๋อเพื่อนผมเอง
อันนี้ไม่ตลกนะครับคุณพิพัฒน์พงศ์
ครับเพื่อนผมเองครับเพื่อน
อันนี้คือเบื้องต้นขออนุญาตสอบถามจริงๆนะครับว่าคุณรู้จักกับนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือเปล่าครับหรือชื่อเล่นชื่อพอล
อ๋อ เพื่อนผมเองครับพอลวอลเกอร์ครับ
ก็คือทางผู้ต้องหารายนี้นะครับถูกจับกุมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 คุณได้ไปเยี่ยมเขาบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ คุณ
ก็เราเมื่อกี้สนใจเงินอยู่แป๊บนึง
ได้ไปเยี่ยมเยียนเขาบ้างหรือเปล่า อะไรนะครับ
เมื่อกี้เสิร์ฟน้ำอยู่ อะไรนะอะไรนะ
ก็คือ คุณนะครับเป็นเพื่อนของคุณนายเป็นเพื่อนของนายพอถูกไหม
ใช่พอลวอลเกอร์
อันนี้คือ คุณมาเล่นตลกกับทางเจ้าหน้าที่หรือยังไง
ไม่ครับเขาชื่อพอลวอลเกอร์จริงๆครับ
แต่อันนี้คือที่ผมติดต่อมาคือบอสพอลครับบอสพอลคดีดีไอคอนดีไอคอนกรุ๊ปเรารู้จักไหมดีไอคอนกรุ๊ปคดีที่กันจะต่อถาวรโดนรวบตัวไป
อ๋อ ไม่เคยครับไม่ได้ติดตามข่าว
อันนี้คือเราไม่ได้ติดตามข่าวเลยเนาะ
ใช่
ก็คือบอสพอลนะครับถูกจับกุมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับอันนี้คือรบกวนให้คุณหาพื้นที่ส่วนตัวอีกสักครู่นึงได้ไหมครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มีการอัดบันทึกไฟล์เสียงไว้นะครับเจ้าหน้าที่รู้สึกว่าจะได้เสียง
ครับตอนนี้ส่วนตัวแล้วตอนนี้ส่วนตัวใช่
แต่ว่าเหมือนผมจะได้เสียงแทรกซ้อนมานะครับ
คนมันเยอะคนมันเยอะ
ก็คือเดินหามุมอีกที่นึงได้ไหมเดินหาที่มันไม่มีเสียง นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็คือ อย่างที่ผมกล่าวไปครับก็คือทางผู้ต้องหาครับได้ทำการจับ
น้ำแดง ไม่แก้ไง
อันนี้คือ
เพิ่มน้ำแข็งเลย
ขอให้คุณหาที่ผมหาให้คุณหาพื้นที่ส่วนตัวนะครับคือ ไม่อยากให้คุณนะครับเอาข้อมูลของทางราชการนะครับไปแพร่งพรายให้คนอื่นคนได้รับทราบเข้าใจใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณพิพัฒน์พงศ์ ฮัลโหลครับคุณพิพัฒน์พงศ์
ต้องเปิด
ฮัลโหลครับได้ยินไหม อันนี้คุณพิพัฒน์พงศ์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย คือดูเหมือนคนจะไม่ได้สนใจในรูปแบบคดีที่ผมติดต่อมาเลยครับใช่ไหม คุณคิดว่ามันไม่มีผลกระทบกับหน้าที่การงานคุณหรือยังไงครับนะ
มัน
คุณพิพัฒน์พงศ์ครับ
ฮัลโหล
ครับ
ครับ
ก็คือดูเหมือนคุณนะครับไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้ รู้สึก เป็นการกังวลเลยใช่ไหมที่ผมติดต่อเข้ามา ก็คือคุณไม่ได้สนใจในรูปแบบคดีเลยถูกต้องไหมก็คือผมฟังแล้วคือคุณเดินไปนู่นเดินไปนี่แล้วก็ไปคุยกับคนโน้นคนนี้
หึ แล้ว
ก็คือผมติดต่อมาเนี่ยครับอยากจะให้คุณเดินทางเข้ามาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับเนื่องจากคุณนะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัย
อ๋อ
ในข้อหาคดีของนายวรพล นะครับก็คือผมจะชี้แจง
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
แต่ว่าตัวคุณ กรมสอบสวนคดีพิเศษศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อโอเคครับพอดีอยู่แถวๆนั้นด้วย เดี๋ยวเป็นตอนเย็นผมเดินทางเข้าไปเนาะ
ได้ครับแต่เดินทางเข้ามาก่อนเวลา 14:30 น. 16:30 น.นะครับเดินทางเข้ามาพร้อมหลักฐานนะครับ
นี่หลอนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะครับ
ป้าไม่มีแล้ว
ก็คือเดินทางเข้ามาครับก่อนเวลา 16:30 น.นะครับหรือก่อนที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจะปิดทำการ
ตอนนี้ไม่ว่างครับตอนนี้ไม่ว่าง
นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รับรู้รับทราบครับเพราะว่าผมจะมาชี้แจงให้ตัวคุณเองทราบแต่ตัวคุณเองก็บอกว่าไม่ว่างในการบ่ายเบี่ยงทางนี้ผมก็ไม่รับรู้รับทราบแล้ว
ใช่ใช่
นะครับนะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็คือทางท่านผู้กำกับนะครับจะทำการเซ็นอนุมัตินะครับเปลี่ยนสถานะคุณจากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับและจะมีในส่วนของการอายัดบัญชีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่ถูกแอบอ้างหรือบัญชีที่คุณเปิดตามถูกกฎหมายก็ตามและทรัพย์สินต่างๆนะครับที่เป็นภายใต้ชื่อของคุณจะทำการอายัดทั้งหมดและทำการนำตัวคุณมารับทำการฝากขังที่เรือนจำกลางจำนวน90 วันนะครับนะ ก็ตามนั้น ถ้าคุณคิดว่ามันไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานหรือสังคมก็ตามใจนะครับเพราะว่าผมมาชี้แจงผู้ทราบแล้วแต่คุณไม่เลือกที่จะสนใจ
อะไรมันอย่างวะเฮ้ย
ก็เอาไว้เจอกันที่เรือนจำ
สม
นะครับนะ
ต่อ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 
ก็ผมจะมาชี้ ก็คือผมจะมาชี้แจงแล้วแต่คุณไม่ได้สนใจในรูปแบบคดีที่ผมจะชี้แจงให้คุณทราบ อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณนะครับเพราะว่าคนที่โดนจับคนที่โดน ที่เรือนจำกลางก็ไม่ใช่ผมเป็นคุณนะครับนะ แล้วสรุปคุณจะฟังผมไหมแล้วคุณพอมีพื้นที่ส่วนตัวสะดวกคุยไหม
ก็ตรงนี้แหละครับส่วนตัวสุดๆแล้ว
ก็คือตรงนี้คือส่วนตัวสุดแล้วแต่ทำไมรู้สึกผมจะได้ยินเสียงแทรกซ้อนเข้ามาครับ
เอ้าก็หน้าบาร์มันติดพัน
ก็คือผมต้องการแค่ ผมต้องการแค่ที่ที่มันเงียบครับต้องการที่ที่มันเงียบแล้วไม่มีบุคคลที่สามเดินเพ่นพ่านครับ
ก็ ที่นี่แหละครับไม่มีบุคคลที่สามแน่นอนครับ มีประมาณ100 กว่าคนอยู่ตรงนี้
ก็คือตรงนี้นะครับก็คือ คุณยืนยันใช่ไหม คือผมขออนุญาตถามอีกรอบนะครับว่าคุณรู้จักกับนายวรพลวรวรคุณหรือเปล่าบอสพอลเนี่ยนะครับในคดีเทคอน
เพื่อนผมชื่อพอลวอลเกอร์เป็นอเมริกันลูกครึ่งอเมริกัน
แต่อันนี้คือบอสพอลครับคดีเทคอน เราได้ดูข่าวไหม
บอสพอคือใครครับ
เราได้ดูข่าวไหมเขาเป็นผู้บริหารดีเอคอนครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทดีเอคอนที่การกระตาถาวรครับที่โดนรวบตัวไปนะครับ
อ๋อ อ๋อใครครับไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เราได้ดูรายการ ร้องข้ามกำแพงไหม
ไม่ได้ดูครับไม่ดูรายการอะไรเลย
ก็คือไม่เป็นไรเราไม่ดูไม่ได้ดูไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรแต่ตัวที่ผมติดต่อเข้ามานะครับคือ ทางตำรวจนะครับได้ทำการตรวจยึดทรัพย์ของกลางนะครับที่อยู่ภายใต้ ผู้ร่วมขบวนการของนายครองนะครับคือนายสามารถเยเนสิวณิช
นายวิถี ส่งการประชุมวาระ ส่วนราชการพัก5 นาที
เอาเลยเอาเลย
15:36
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้คือคุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ครับ แดง
คุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
มีคนลงมา
ก็คือขอ
แจ้งให้แจ้ง สายหนึ่งนะครับผู้บัญชาการกองพลให้ปรับ
call center กำลังมาเลย
ก็แค่ขอพื้นที่ส่วนตัว
ที่ประชุม ให้เชิญส่วนความมั่นคงมานั่งนะครับ
นะครับ เพียงแค่ 5 นาที10 นาทีได้ไหมครับผมขอแค่นั้น
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ผมขอพื้นที่ส่วนตัวแค่5 นาที
นั่งแทนในส่วนของส่วนราชการทั่วไปครับ
นะครับ
ที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
ไม่นานครับไม่นานนะครับนะ อยู่ที่การให้การของคุณด้วยนะครับว่าคุณให้การกับทางเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งคุณให้การกับทางเจ้าหน้าที่
ที่สายหนึ่งครับ
ไวขนาดไหนนะครับ
ที่เก้า
คุณก็จะ
การให้
ได้ทำงานไวขึ้นเท่านั้นนะครับนะ
ปรับความครับ แจ้งสายสี่สายหนึ่ง มีเก้าอี้ประธานอะไรไหม เหมือน
ฮัลโหลครับอันนี้คือคุณเดินหาพื้นที่ส่วนตัวเหรอครับ
อะไรคือเก้าอี้ประธานอะไร
หรือยังไงครับ
ต่อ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 
อันคุณ อันนี้เขาทำอะไรครับ
ช้อนนะหมูช้อนนะ
เจ้านี้อร่อย
ครับ
คือผมรบกวนให้คุณเดินหาพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมว่าผมน่าจะแจ้งให้คุณทราบไปหลายรอบแล้วนะครับนะ
ไม่หนึ่ง ใช้น้ำไม่ได้
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
หมูนนนี่
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อันนี้แลนมันขึ้นไปไหนนี่ไงเราเตอร์ มันมีสายม้วนอยู่ปะ
คุณพิพัฒน์พงศ์
ลองเอากาน้ำเอาอะไรออกหน่อยได้ปะ มันมีสายแลนม้วนอยู่ปะ
คุณพิพัฒน์พงศ์ครับ
ยาว
คือ
โค้กแก้ว
คุณก็ผม คุณพิพัฒน์พงศ์ครับ
ไม่เราไม่เคยกินแล้ว
คุณพิพัฒน์พงศ์คุณให้ผมทำไงกับคุณดีครับฮะ
ให้ปิด ระวังระวังปัก
ให้ผมประสานงานเป็น
แค่ดึงออก
ทางผู้กำกับแล้วก็ให้ทางท่านผู้กำกับเซ็นอนุมัติหมายจับทีเดียวไหม คุณพิพัฒน์พงศ์ครับ
ครับ
ใช้หมดเลย
เดี๋ยวครับคุณพิพัฒน์พงศ์ได้ยินนะครับ
ได้ปะได้ไหม เออเอา
ฮัลโหลครับ
ดึงหน่อย
ฮัลโหลครับคุณพิพัฒน์พงศ์
นี่นะผมลองนะ
เอางี้นะคุณพิพัฒน์พงศ์
มีใครใช้ไอโฟนไหม
ผมจะทำการ อันนี้ คุณพิพัฒน์พงศ์ครับอยู่ไหม
หายแล้ว มีใครใช้ไอโฟนไหม
งั้นเอางี้ งั้นเอางี้นะครับคุณพิพัฒน์พงศ์ ผมจะทำการ
ใช้แอนดรอย
ประสานงานเป็นท่านผู้กำกับให้นะครับ ก็คือจะดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายคือเปลี่ยนสถานะคุณจากผู้ต้องสงสัยให้เป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับและจะมีในส่วนของการส่งหมายจับไปนะครับคุณก็รอหมายจับเอาที่โรงงานที่คุณทำงานเองแล้วกันนะครับ โชคดีแล้วกันนะครับคุณพิพัฒน์พงศ์ครับผม